ในเรื่องของภารกิจหลักของทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ขอกราบเรียนนะคะท่านดรนะคะ ท่านได้ยินไหมคะได้ยินนะคะนะคะแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาค่ะนะคะแล้วก็นะคะท่านผู้บริหาร ของโรงเรียนทุกท่านนะคะตัวดิฉันเองค่ะทิพาพรรณ ไทยมีค่ะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็เราขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานค่ะเพราะฉะนั้นพูดถึงกระทรวงแรงงานก็คือเราดูแลแรงงาน ทั้งระบบนะคะดูแลแรงงานทั้งประเทศนะคะในเรื่องของในส่วนที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นในขณะนี้มีแรงงานที่เป็นกำลังแรงงานทั้งประเทศเนี่ยประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ล้านคนนะคะแต่ในส่วนของในจังหวัดฉะเชิงเทราของเราเองทั้งหมดเนี่ยนะคะก็มีแรงงานที่อยู่ในในใน อยู่เข้าสู่ตลาดแรงงานของเราเนี่ยมีอยู่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คนอันนี้คือตลาดแรงงานที่เราดูดูแลอยู่ทีนี้นะคะก็ถามว่า ในส่วนนี้แตกต่างกับทางอาชีวะอย่างไรก็ขึ้นอยู่ว่าเราตอนนี้เราดูแลเรื่องแรงงานแต่เราดูแลแรงงาน นอกระบบการศึกษาค่ะนะคะถ้าอยู่ในระบบการศึกษานั้นเราจะไม่ไปเกี่ยวข้องเพราะถือว่าในระบบการศึกษานั้นทางกระทรวงศึกษาเป็นผู้ดูแลอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อพ้นระบบการศึกษามาเมื่อไหร่นั่นก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานซึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเราก็รับผิดชอบในส่วนที่ออกจาก ระบบการศึกษาแล้วก็มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีเป็นต้นไปในการออกนั้นคือหนึ่งจบ ภาคบังคับก็คือระดับม สาม นะคะหรือจะไม่จบก็ได้ออกระหว่างนะคะระหว่างยังไม่ถึงจบเลยยังไม่ถึงม สาม เลยเด็กได้ออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือเมื่อออกมาแล้วหรือจบการศึกษาแล้วตอนนี้ค่ะเข้าสู่ตลาดแรงงานของเราแล้วจะเป็นส่วนซึ่งกระทรวงแรงงานของเรานะคะโดยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานของเราเนี่ยเกี่ยวข้องที่สุดนะคะในส่วนนี้ในการเกี่ยวข้องนั้นนะคะเราก็มีแนวทางในการในการดูแลแรงงานอย่างนี้นะคะมีอยู่สี่แนวทางด้วยกันคือหนึ่งการให้การอบรมในสาขาอาชีพนะคะ ในสาขาอาชีพที่เขามีหรือไม่มีก็ได้ในส่วนที่ไม่มีก็คือในส่วนที่เด็กจบใหม่ระดับม สาม ไปอายุแค่สิบห้าเองนะคะตรงนี้ถ้าเกิดออกเข้าสู่ระบบตลาดแรงงานแล้วยังไม่มีความรู้ปีนี้ซึ่งซึ่งทางรัฐบาลบังคับบังคับให้ใช้นะคะเพราะฉะนั้นแต่เดิมทีจะเป็นในลักษณะนั้นเมื่ออายุสิบห้าปีออกนอกระบบนะคะออกนอกระบบเข้าสู่ตลาดแรงงานพอเข้าสู่ตลาดแรงงานก็เป็นหน้าที่ของของกระทรวงแรงงานที่จะต้องเข้าไปดูแลนะคะแรงงานแรงงานเหล่านั้น ส่วนในศูนย์ของพัฒนาฝีมือแรงงานนั้นนะคะก็ดูแลหนึ่งคือเด็กที่จบใหม่ จบใหม่ๆเลยไม่มีความรู้เลยนะคะเราก็ ประกาศรับสมัครนะคะให้มาในเรื่องเกี่ยวกับเพิ่มเสริมนะคะให้มีความรู้หลักสูตรตรงนี้ที่เราเปิดนะคะก็มีหลักสูตรตั้งแต่สองเดือน ไม่ยาวค่ะสองเดือนสี่เดือนและหกเดือน พอเมื่อจบเสร็จแล้วถ้าระบบสองเดือนนะคะก็จะไปฝึกงานในสถานประกอบการหนึ่งเดือน นะคะพอจบมาเราก็มีประกาศนียบัตรและก็ส่งของถ่ายให้กับทางจัดหางานจังหวัด นะคะรายชื่อทุกรายชื่อนั้นก็ส่งผ่านรายชื่อเหล่านี้นะคะมาจัดสรร ก็คือจะต้องติดต่อและสอบถามก่อนว่าคุณโอเคเมื่อตอนนี้ว่างอยู่หรือเปล่าถ้าว่างงานก็เข้าสู่ระบบการจัดหางานต่อไป นะคะ ในในหลักสูตรนี้นะคะส่วนหลักสูตรต่อไปก็คือเป็นหลักสูตรซึ่งซึ่ง เป็นแรงงานซึ่งอยู่ในระบบนะคะระบบการจ้างงานเป็นการยกพัฒนาศักยภาพและทักษะฝีมือทางด้านนั้นๆที่เขามีความรู้อยู่แล้วเป็นการยกขึ้นมาให้เขาไต่เต้าในอาชีพการงานของเขามีเป็นระยะยาวก็ได้ นะคะระยะยาวเพราะฉะนั้นระบบแรงงานเหล่านี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการนะคะจะมีสองส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งคือทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานได้ดำเนินการทำเองโดยการมีครูฝึกมีเจ้าหน้าที่อันนี้คือภาครัฐทำให้นะคะส่วนที่สองนั้นนะคะก็คือจะมีพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งเป็นการบังคับให้สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ร้อยคนขึ้นไปอันนี้แค่บังคับ ลูกจ้างที่มีร้อยจะอยู่ทุกส่วนเป็นเด็กออฟฟิศเป็นทั้งรายการผลิตนะคะให้อบรมของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเช่นสมมุติถ้าที่โตโยต้านะคะก็เป็นลูกค้าเราเช่นกันนะคะต้องอบรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโตโยต้ามีแรงงานอยู่ในนี้นะคะ หนึ่งพัน คนในแต่ละปีก็ต้องอบรมห้าร้อยคนในห้าร้อยคนนี้เมื่ออบรมเสร็จแล้วต้องส่งไปรับรองหลักสูตรว่าหลักสูตรต่างๆนะคะที่ทางบริษัทได้อบรมแล้วเนี่ยได้มีผลยังไงบ้างนะคะ ร้อยคนนะคะฝึกห้าสิบคนในห้าสิบคนนั้นเราในพรบของเราเน้นว่าต้องกระจายกระจายคือจะไม่นับหัวซ้ำเช่นบางคนมีความสำคัญในในสถานประกอบการอบรมปีละสองครั้งสามครั้งเราก็จะนับแค่ครั้งเดียว นะคะครั้งเดียว แล้วก็มารับรองหลักสูตรนะรับรองว่าโอเคคุณได้อบรมละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอบรมไม่ครบก็จะมีมาตรการหนึ่งคือเราเป็นการพรบส่งเสริมถ้าอบรมไม่ครบคุณก็จะต้องหักเงินสมทบเข้ากองทุนตรงนี้นะคะเราจะมีกองทุนนะคะกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน อบรมนะคะถ้าไม่ครบหนึ่งคนก็หักไปเลยนับยอดได้เลยพันกับแปดสิบบาทต้องหักเข้ากองทุนอันนี้นะที่จริงๆแล้วทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเราไม่อยากหักเลยเพราะเราอยากให้แรงงานในสถานประกอบการได้รับการอบรมครบถ้วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปีใดเราไม่มีการหักเงินเข้ากองทุนแม้แต่บาทเดียวนั่นคือประสบความสำเร็จแล้ว นะคะแต่ในสถานประกอบการนั้นนะคะเมื่ออบรมเสร็จแล้วมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เราก็มีการรับรองและมีการเอ่อ เรียกว่าลดหย่อนภาษีให้ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรกนั่นคือเป็นการลดหย่อนภาษีในเรื่องของต้นทุนการผลิตอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังนั้นเข้าสู่ในเรื่องของระบบการพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยได้ลดอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะนะคะอันนี้คือส่วนที่ที่ส่วนหนึ่งคือเราทำเองและส่วนหนึ่งคือส่งเสริม ให้หน่วยงานภาคเอกชนได้ร่วมรับผิดชอบสังคมกับเราด้วยนะคะ